สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ FC ค่ะ วันนี้ก็มาดูค่ะคมพันจะตำส้มถั่วค่ะ พอแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเผ็ด ตำถั่วตำถั่ว ตำถั่วแซ่บๆแล้วค่ะพี่น้องมาเด้อค่ะ กินตำถั่วด้วยกัน ตำเลยค่ะ ตำถั่วตำถั่ว ขออภัยค่ะ พอแล้วค่ะ ใส่เครื่องปรุงเลยค่ะ เครื่องปรุงก็มีมะเขือเทศ ขออภัยด้วยค่ะเด้อเมื่อวานนี้ไป ถอนหญ้าข้าวตากแดดเหมือนจะเป็นไข้เลยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ มะนาว ใส่มะนาวลงไป2 ลูกเลยค่ะ เปรี้ยวๆให้แซ่บค่ะพี่น้อง กินมะนาววิตามินซี ใส่ไปเลยจ้า แซ่บๆนัวๆเลยค่ะ แซ่บๆนัวๆ ใส่น้ำตาลทราย ใส่น้ำตาลทรายลงไป น้ำตาลทรายแล้วก็ชูรส ขาดไม่ได้ค่ะนัวๆแซ่บๆนัวๆต้องเป็นชูรสด้วย แล้วก็ น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะ 1 2 3เรียบร้อยค่ะ โอ้เป็นตาแซ่บพี่น้องมาเด้อค่ะ ตำถั่วตำถั่ว สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากันจ้า โอ้ แซ่บนัวเลยค่ะพี่น้องมาเด้อค่ะ พอแล้วค่ะ อร่อยแล้วค่ะ ตักเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ FC ค่ะตำถั่วมาทานด้วยกันนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ